ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ พบกันกับคุณครูอ้อมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือวิชาสังคมศึกษาเล่มนี้ขึ้นมาเลย พร้อมกับเปิดไปในหน้า 16 17 นะคะ วันนี้นักเรียนจะมาฟังคุณครูบรรยาย หรืออธิบายเกี่ยวกับในเรื่องต่างๆ ต่อไปนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เปิดมาหน้า 16 17 นะคะ หน้า 16 นะคะ เป็นในเรื่องเกี่ยวกับของศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะ ศรัทธาคืออะไร ศรัทธาแปลว่า ความเชื่อ หมายถึงความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีนะคะ เป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลและปัญญา เช่น เชื่อว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่วนะคะ เชื่อในคุณของพระรัตนตรัยนั่นเอง พระรัตนตรัยคืออะไร พระรัตนตรัยเนี่ยแปลว่าดวงแก้วอันประเสริฐ3ประการนะคะ ได้แก่อะไร ได้แก่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระพุทธคือใคร พระพุทธคือพระพุทธเจ้า เป็นศาสดาของศาสนาพุทธของเรานั่นเองนะคะ พระธรรม พระธรรมคือคำสอนของศาสนาพุทธนะคะ หรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ พระสงฆ์ พระสงฆ์คือสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ เขาบอกว่าพระรัตนตรัยเนี่ยมีความสำคัญต่อชาวพุทธทุกคน พุทธศาสนิกชนเนี่ยจึงควรแสดงความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยโดยการกราบพระพุทธรูปเพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วก็ให้นำหลักธรรมเนี่ยไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต แล้วก็บำรุงพระสงฆ์ด้วยการทำบุญนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูในหน้าที่ 17 นะคะ ดูตามคุณครูไปได้เลยนะคะ พระพุทธศาสนิพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ เป็นหลักธรรมที่เรียบเรียงเป็นถ้อยคำสั้นๆนะคะ เพื่อใช้เป็นคติสอนใจและช่วยพัฒนาจิตใจให้ดียิ่งขึ้น พุทธศาสนสุภาษิตที่นักเรียนควรรู้นะคะในชั้นป.2 ก็คือ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตานะคะ ที่แปลว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หมายความว่าคนที่มีความกตัญญูกตเวทีคือคนที่รู้จักบุญคุณของผู้อื่น และรู้จักตอบแทนบุญคุณของผู้อื่น ซึ่งถือเป็นเครื่องหมายของคนดีนั่นเองนะคะ อย่างในรูปนะคะ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนี่ยเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้น้อยที่มีต่อผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ต่อมาเปิดไปในหน้าที่ 18 ได้เลยค่ะ ค่ะ และอีกศาสนสุภาษิตหนึ่งนะคะ ก็คือพรหมาติมาตาปิตโลนะคะ หมายถึงอะไร มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร พรหมแปลว่าอะไร แปลว่าผู้ประเสริฐ หมายถึงผู้ที่มีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาในการดำเนินชีวิตนะคะ พ่อแม่ได้นำหลักพรหมวิหารสี่มาปฏิบัติต่อลูกดังนี้ คืออะไร 1. มีความเมตตานะคะ คือปรารถนาให้ลูกเนี่ยมีความสุข มีความกรุณา คือคิดจะช่วยให้ลูกพ้นทุกข์ เมื่อลูกประสบปัญหานั่นเองนะคะ มีมุทิตา คืออะไร ชื่นชมยินดีกับลูกเมื่อลูกประสบความสำเร็จ มีอุเบกขา คือวางใจเป็นกลาง ไม่เข้าข้างลูกเมื่อลูกทำผิด และรู้จักปล่อยวางเมื่อเห็นว่าลูกสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ นี่คือพรหมวิหารสี่ที่พ่อแม่นี่คะ นำมาใช้ในการ เลี้ยงลูกได้นะคะ ต่อมาเรามาดูในหน้าที่ 20 ได้เลย เปิดไปได้เลยค่ะ ในหน้าที่ 20 และ 21 นะคะ ก็คือเป็นแบบอย่างของการทำความดี เขาบอกว่าการปฏิบัติให้ตนให้เป็นคนดีนั้นเนี่ย สามารถศึกษาแบบอย่างการทำความดีได้จากประวัติของผู้ที่ประพฤติดี เพื่อให้เห็นคุณค่าของการทำความดีนั้น 1. พุทธสาวก พุทธสาวกคือใคร ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีความประพฤติดีงาม ที่เราควรนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งในระดับชั้นนี้เนี่ยของชั้นป.2 ของเราเนี่ยพุทธสาวกที่นักเรียนควรศึกษาได้แก่สามเณรลาหุนนะคะ นักเรียนลองมาฟังสามเณรลาหุน สามเณรลาหุนเนี่ยเป็นพระโอรสของพระเจ้าของเจ้าชายสิทธัตถะกับนางยโสธรานะคะ เมื่อพระชนมายุได้7 พรรษา พระพุทธเจ้าก็ให้พระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้บัญชาพระราหุล เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนานะคะ สามเณรราหุลตั้งใจจะปฏิบัติตามคำสอนของพระอุปัชฌาย์และพระศาสดานะคะ เป็นผู้มีความใฝ่รู้ ขยันหมั่นเพียร จึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้เลิศในทางใฝ่การศึกษานั่นเองนะคะ เมื่อพระราหุลมีอายุครบ 20 พรรษา ก็ได้อุปสมบทเป็นภิกษุ และได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นเองนะคะ คุณธรรมของสามเณรราหุลที่ควรนำไปเป็นแบบอย่างมีดังนี้นะคะ ดูหน้าที่ 21 ได้เลย ก็คือ มีความอดทน อดทนอะไร หลังจากที่ได้บรรพชาท่านก็ตามเสด็จพระพุทธเจ้าเนี่ยไปในที่ต่างๆ โดยไม่ย่อท้อนะคะ มีความขยันหมั่นเพียร เขาขยันยังไง เขาตั้งใจศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน ก็คือเขาทำยังไง เขาก็ตั้งใจศึกษาพระธรรม มีวินัยและปฏิบัติด้วยความเพียรนั่นเองนะคะ เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ก็คือเมื่อพระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอาจารย์นะคะ สั่งสอนท่านก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่บ่นไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ นี่คือคุณธรรมของสามเณรราหุลนั่นเองนะคะ ต่อมาชาดกนะคะ ชาดกเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่ให้คติธรรมในด้านต่างๆ ในชั้นเรียนนี้ในชั้นป.2 ได้ศึกษา เกี่ยวกับชาดก2เรื่องก็คือวรุณชาดกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่า ภิกษุ กุมพิกบุตรนะคะภิกษุกุดุมพิกบุตรติสสะเถระนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีความเกียจคร้านก็คือขี้เกียจนั่นเอง แต่เมื่อเห็นภิกษุรูปอื่นบรรลุธรรมก็อยากบรรลุธรรมบ้างนะคะ จึงได้เร่งปฏิบัติธรรม ไม่ยอมหลับยอมนอนเลย ตกดึกได้ยืนพิงกระดานแล้วเผลอหลับไป พอพลิกตัวก็ล้มจนขาหักนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบจึงได้ตรัส เล่าวรุณทชาดกดังนี้ นักเรียนเปิดหน้าต่อไปได้เลย หน้าที่ 12 นั่นเองนะคะ เขาบอกว่า อดีตกาลเมื่อพระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นอาจารย์สอนชายหนุ่ม500 คน วันหนึ่ง ชายหนุ่มเหล่านั้นได้ไปเก็บฟืนในป่า มีชายหนุ่มผู้หนึ่งเป็นคนเกียจคร้านหรือคนขี้เกียจนั่นเอง เห็นต้นกลุ่มบกใหญ่ก็เข้าใจว่าเป็นต้นไม้แห้ง ไม่ต้องเข้าไปหาฟืนในป่าแล้ว จึงนอนหลับอยู่ ที่โคนต้นกลุ่มบกนั้น ฝ่ายเพื่อนๆเมื่อเก็บฟืนได้แล้ว จึงปลุกชายหนุ่มผู้เกียจคร้านให้ตื่นขึ้น เขาตกใจรีบลุกขึ้นและกระชากกิ่งต้นกลุ่มบก จนทำให้กิ่งไม้ดีดตาข้างหนึ่งของเขาจนแตก เขาเอามือกุมตาไว้แล้วหักกิ่งไม้สดมาเป็นฟืน เช้าวันรุ่งขึ้น เช้ามืดวันรุ่งขึ้น คนรับใช้นำกิ่งไม้สดมาก่อไฟทำอาหาร แต่ก่อไฟอย่างไรก็ไม่ติด เพราะอะไรคะ จนเวลาสายจึงรู้ว่ากิ่งไม้นั้นเป็นไม้สด ทำให้ทุกคนไม่ได้รับประทานอาหารเช้า ชายหนุ่มทั้งหลายจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อาจารย์ฟัง อาจารย์กล่าวตำหนิชายหนุ่มผู้เกียจคร้านว่าไม่รู้จักว่าสิ่งใดควรทำก่อน สิ่งใดควรทำหลัง จึงทำให้เกิดผลเสีย เพราะว่าชายหนุ่มคนนี้ทำไมคะ ขี้เกียจนั่นเอง ไม่อยากเดินเข้าไปในป่าเหมือนเพื่อน เลยนอนอยู่ที่ใต้ต้นกลุ่มบกต้นใหญ่ พอเพื่อนเขาหาได้เสร็จเขาก็มาเรียก ชายคนนี้ก็ลุกขึ้นตกใจใช่ไหมคะ เพื่อนมาเรียกแล้วก็เลยดึงกิ่งไม้จนทำให้ทำไมคะ กิ่งไม้นั้น ดีดตา จนแตกนะคะทำให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็นำฟืนคนที่เขาไปก่อนไปถึงก่อนเขาก็นำฟืนไว้อันล่าง แต่ชายหนุ่มคนนี้ได้กิ่งไม้สด เขาก็ไปเอาไว้ทีหลังก็คือเอาไว้ที่บน พอคนที่เขามาทำอาหารเขาก็จะหยิบไม้จากข้างบนก่อนก็คือเป็นไม้ทำไมคะ ไม้สด ไม้สดนำมาทำอาหารแล้วไม้สดมันก่อไฟติดไหมคะ ก่อไม่ติดนะคะ ก็จึงทำให้ข้าวนั้นไม่สุกทำให้คนอื่นทำไมคะ เดือดร้อนไปด้วยนั่นเองนะคะ อาจารย์ก็เลยตำหนิว่าไม่รู้จักว่าสิ่งใดควรทำก่อน สิ่งใดควรทำทีหลังนั่นเอง จึงทำให้เกิดผลเสียนั่นเอง คนอื่นก็ไม่ได้ทานข้าวแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนด้วยนะคะ เปิดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวารินทชาดกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพญาวานรที่มีพละกำลังมาก ได้กระโดดข้ามไปหากินที่เกาะ มีเรื่องราวดังนี้ ก็คือพญาวานรตนหนึ่งมีพละกำลังมาก ชอบกระโดดข้ามไปหากินที่เกาะ วันหนึ่ง มีจระเข้เข้ามาคอยดักอยู่ระหว่างทางข้ามเพื่อจะจับพญาวานรกิน เมื่อพญาวานรมองเห็นก้อนหินสูงขึ้นผิดปกติ จึงสงสัยว่ามีจระเข้มานอนอยู่บนก้อนหิน คอยดักจับตนกิน จึงออกอุบายร้องเรียกก้อนหิน3 ครั้ง เมื่อจระเข้ไม่ร้องตอบพญาวานรจึงกล่าวขึ้นว่า เจ้าก้อนหินเอ๋ย ทำไมวันนี้เจ้าจึงไม่ร้องตอบเรา ทุกวันเจ้าจะร้องตอบเรานี่นา เมื่อจระเข้ได้ยินดังนั้น จึงร้องตอบออกไปทำให้พญาวานรรู้ว่าเป็นจระเข้ที่ดักซุ่มอยู่ จึงถามต่อไปว่า ท่านมานอนอยู่บนก้อนหินทำไม เราต้องการหัวใจของเจ้าจึงมานอนรออยู่ พญาวานร จึงลวงจระเข้ว่า เรายินดีบริจาคตนให้แก่ท่าน ท่านจงอ้าปากไว้ เมื่อเรากระโดดไปถึง ท่านจงคาบเราไว้เถิด โดยธรรมชาติแล้วเมื่อจระเข้อ้าปากตาสองข้างจะหลับลง พญาวานรเป็นผู้ฉลาดรู้จักสังเกตจึงนึกถึงเหตุนี้ ส่วนจระเข้ไม่นึกถึงเหตุนี้จึงอ้าปากตาทั้งสองข้างจึงหลับลง พญาวานรรีบกระโดดเกาะไปบนศีรษะของจระเข้และกระโดดต่อไปถึงฝั่งของแม่น้ำอย่างรวดเร็วทำให้รอดพ้นจากอันตรายมาได้ ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีปัญญาย่อมแก้ปัญหาโดยใช้ปัญญา ซึ่งจะทำให้ล่วงพ้นจากอันตรายได้นั่นเอง เห็นไหมคะว่าลิงเป็นผู้ฉลาดมาก จระเข้ซึ่งไม่รู้ทันลิงจึงทำไมคะ เสียรู้ลิงนั่นเอง ต่อมาเปิดมาหน้า 26 27 ได้เลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวพุทธตัวอย่างนะคะ ชาวพุทธตัวอย่างหมายถึงอะไร หมายถึงบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธและประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทางศีลธรรม ชาวพุทธตัวอย่างที่ควรศึกษาในชั้นเรียนในป.2 นี้ก็คือสมเด็จพระ อริยวงศญาณนะคะ แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชเจ้านั่นเองนะคะ สมเด็จพระอริยวงศญาณหรือสมเด็จพระสังฆราชหรือที่เรียกว่าสุกไก่เถื่อนนะคะ ท่านเนี่ยเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่ 2 ของเรานั่นเองนะคะ ประสูติเมื่อพ.ศ. 2276 ในสมัยอยุธยานะคะ ทรงผนวดเป็นพระภิกษุตอนปลายสมัยอยุธยา พระองค์นี้มีพระเกียรติคุณทางด้านวิปัสสนานุธุระ ทรงคุณธรรมทางด้านเมตตากรุณา แม้แต่ไก่ป่าซึ่งมีสัญชาตญาณที่ปราดเปรียว และตื่นคนนะคะ ก็ยังมาหากินรอบๆบริเวณวัดที่ท่านประทับอยู่ ซ้ำยังเชื่องและพากันมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองนะคะทำให้ท่านเนี่ยได้รับการถวายสมัญญาว่าสังฆราชไก่เถื่อนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู หน้าที่ 27 สมเด็จพระสังฆราชเจ้าหรือกรมหลวงวชิรญาณสังวร ญาณสังวรวชิราลงกรณราชาภิสิ กรมนาจารย์นะคะ หรือเจริญสุดวัฒนโนนะคะ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเนี่ยเป็นสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อพ.ศ. 2532 ถึง 2556 นะคะ สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นผู้ใฝ่พระหทัยนะคะ ในพระทัยในการศึกษาวิชาการต่างๆ ทรงเป็นพระมหาเถระที่มีความรอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ พระองค์ทรงมีผลงานด้านต่างๆมากมายเลย เช่น งานด้านการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ในต่างประเทศ งานด้านการนิพนธ์ตำราเรียนเรื่องต่างๆ ทั้งที่เป็นตำราพระธรรมเทศนาและประเภททั่วไปนะคะ นอกจากนี้เนี่ยพระองค์ก็ยังคงเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธ นะคะ ตามพุทธปณิธานทั้ง 4 ประการก็คือ 1. ทรงศึกษาพระธรรมต่างๆ 2. ทรงปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด 3. ทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนา 4. ทรงปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ นี่ก็คือชาวพุทธตัวอย่างนั่นเองนะคะ ต่อมาเปิดมาในหน้า 28 29 ได้เลยนะคะ การทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัวและบุคคลในโรงเรียนนะคะ ตัวเราเอง บุคคลในครอบครัว และก็บุคคลในโรงเรียนสามารถทำความดีตามหลักศาสนาได้ 1. ทำความดีของตนเอง ตัวเราเองเนี่ยสามารถทำความดีตามหลักศาสนาได้ เช่น 1. ปฏิบัติตามหลักโอวาท 3 1. การไม่ทำความชั่วก็คืออะไร เช่น การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย หรือศีลห้านั่นเองนะคะ ไม่ลักขโมยของคนอื่น หรือไม่พูดโกหกนะคะ 2. การทำความดี เช่น เมื่อมีความกตัญญูรู้คุณ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น พูดจาไพเราะกับทุกคนนะคะ 3. การทำจิตใจให้ผ่องใส เช่นอะไร นั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้านอนเป็นต้นนะคะ มีศรัทธาและเคารพในพระรัตนตรัย เช่นอะไร การกราบไหว้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า นำหลักธรรมของคำสอนมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต แล้วก็หมั่นทำบุญตักบาตรนะคะ ปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธทำไม เช่น มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ มีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูในหน้า 29 นะคะ การทำความดีของบุคคลในครอบครัว บุคคลต่างๆในครอบครัวเช่นใคร มีพ่อแม่ลูก สามารถทำความดีตามหลักศาสนาได้ก็คือลูกเนี่ยมีหน้าที่อะไร กตัญญูต่อพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ แล้วก็มีความสามัคคีกันระหว่างพี่น้อง รู้จักช่วยเหลือกันใช้จ่ายอย่างประหยัดนั่นเอง อันนี้คือลูกนะคะ ต่อมาพ่อแม่ พ่อแม่ก็คือมีความเมตตาต่อลูก อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี มีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพที่สุจริตเพื่อที่จะนำรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็มีความเสียสละหมั่นบริจาคทานนั่นเองนะคะ 3. การทำความดีของบุคคลในโรงเรียนคือใคร บุคคลต่างๆในโรงเรียนเช่นใคร ครู นักเรียน สามารถทำความดีตามหลักศาสนาได้ดังนี้ ครูมีหน้าที่อะไรคะ มีหน้าที่มีความเสียสละ ซื่อสัตย์ วางตัวให้เหมาะสม แล้วก็มีความเมตตากรุณา มีความยุติธรรมในการปกครองนักเรียน แล้วก็อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็มีความรู้ใช่ไหมคะ นักเรียนล่ะมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่มีความกตัญญูและเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ มีความสามัคคีกับเพื่อนๆ มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปเปิดหน้าต่อไปได้เลยนะคะ การทำความดีนะคะ สามารถทำได้ตลอดเวลาเลย เราทุกคนนะคะ ก็จึงควรฝึกทำความดี ให้เป็นนิสัยด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี เพราะจะทำให้เรามีความสุขใจ ส่งผลให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตแก่บุคคลอื่นๆนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกันไปนะคะ เกี่ยวกับชาดก ชาวพุทธตัวอย่าง แล้วก็ เกี่ยวกับพุทธศาสนาสุภาษิตนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบวิชาสังคมศึกษาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ครั้งหน้าคุณครูจะสอบเก็บคะแนนนะคะ สวัสดีค่ะ